ซื้อเสื้อจะแน่ มาแรงมาเก็บเงิน
<laughs> เบิ่งอ่ะ เรามาย้ายให้เลยทุกคนเอ้ย
โอ้เบอร์เอสตอนนี้ถ่าเอ้ย
เออ
เรายิ้มไปเปื่อยถึกใจได้น่ะ
เหรอถึงใจบ่เออหันนี้เบิ่งแบบแล้วบ่สุกใส่นี่
ถึกใจ ยิ้ม นี่แกะเบิ่งก็ได้นะแล้วจะเอาบ่เป็นยัง
เออ
มาแรงมาเก็บเงิน
เออ
พอดีนะบัดเสียเอ้ยอันเด
อืม
โอ้ย
อันเดใส่เป็นหมู่บ่สุก
พอดีจะยืดเบิ่งหัน
เอองามงามงามปิ้นเบิ่งทางหลังบัดนี้
อันนี้
ตัวที่สองของบ่าวสุกมื้อนี้
ตัวที่สองกำลังขายได้2โต
อืม
แต่89,000
บ่มีหยังเฮ็ดบ้านเฮาสนับสนุนกันแน่
เออ
คนกันหน้าตาบ่ได้ขี้ลายเลยนะแต่ใจดำเสือก็ยังตัวนึงยังบ่ซื้อซอย
เออ เออเออ แมนแมน
มันโพดอันนี้
อืม พาบ่าวสุกไปหาเลาะขายเสือ
ซื้อเสื้อซะแน่แม่เอ้ย
เออได้
185,000มีแต่ตัวงามๆ
ขายแพงแท้
มันงาม
งามคือเจ้าของ
อันนั้นนางหลัง
<laughs>
ซื้อให้ผัว
จักพันลอยเจ้านะ
อันนี้ โอ้ย 2,000 นางเอ้ย
ปลายมันยังบ่ได้เนาะ
ซื้อให้ผัวใส่พอดีเลยมือบุญ
เออพอแล้ว
เออ
ใส่ตัวนึง
มันนี่มาเลาะขายเสือบ่มีคนทุกคนเลยเขาไปให้ไปสวนมืดมันนี่
อืม เออ
ไปให้ไปชวนเบิด
ปักเท้าก็อยากได้เลยนี่
เออเบอร์หน่อยก็มี
เบอร์เอสก็มีเบอร์เอสเลยนะเอ้ยอันนี้ เอาบ่ซื้อให้ผัวใส่
พอข่อยบ่มากดอก
โอ้ พระทุกคนไปขายเจแฮนบัดนี้
เออ
ไปขายรถไปขายเจแฮน
ไป
พอแล้วเลาะไปทางหานขายของละพูด
ดูว่าพุ่น
โอ้ย
แว่ทักพุ่นก็ตีพุ่น
โอ้ พุ่นอยู่พุ่น
ที่พุ่น
มาขายเสื้อนางเอ้ย
<laughs>
ซื้อให้ลูกใส่แน่นาง
อืม
โอ
เออ้
นางเอ้ย
พาบ่าวสุกมาหลอกขายเสือมื้อนี้
ขายเสื้อขายเสื้อขายชงซื้อใส่บุญใส่สิน
เสือโตเท่าไรเสือหั่น
185,000
โฟน บ่มีเงินเนาะอีหลานเนาะ
อันนี้เสือเด็กน้อยเอาล่ะ
อืม
เออ
<laughs>
ช่วยให้ลูกให้เต่าใส่อันนี้
อืม
มาซื้อเสื้อพี่เต่า
เออ
มาเลาะขายเสือนะเอ้ย
เห็นบ่นะบ่าวมาขายเสือ
อืม
เอ้าเสือ
เอาแม่นะบ่าวเอาขายเสือ
เอ้า เออย่าน <laughs> เพิ่นย่านโอ้ยเอาไป
ย่านเอ้ยเพื่อนนะเอ้ย หาเลาะ ขายเจแฮน
ไปขายเจแฮนบัดนี้
โดย
<laughs>
มาเลาะขายเจแฮน
ไปเลาะเลาะ
โอ้ยว่ามีวัยรุ่นนะนะเอ้ยเขาไปหายไปหน้ามืด
เออมีแต่ผู้เฒ่าบ่สุกบ่เจ้าให้ผู้เฒ่าแถวบ้านนี่ทุกคนเอ้ย
ผู้เฒ่าใส่เขียวมาก็ยังบ่ซื้อโอ้ยจักลา
อืม ผู้ใดก็สนับสนุนบ่าวสุกเด้อเบิกผู้เพิ่นทุกคนเอ้ยเพิ่นมาหลอกเออขายเสือขายแพะ
ย่างจนเมื่อยอะไรนะ ตายโอ้ยเลาะลองเลาะลอง
เออ ซื้อเสื้อใส่บ่าวสุกหน่อยเด้
ซื้อเสื้อซะแน่นางเอ้ย
อ
ซื้อลิ้นบุญนี่
ผู้สาวอยู่เทิงผู้ทุกคนเอ้ย
โอ้เฮ็ดอิหยังอันนั้นน่ะ ไปปะน่ะ
ไปบ่นาง ผู้สาวปบยังสิขึ้นไปหาอยู่เบิ่งแหน่ เด้ทุกคน
เมื่อกี้เขานะอยากกินเขาเมื่อย่าง
เออเบิ่งแหน่สิขึ้นไปกินข้าวนำผู้สาวบ่นี้ทุกคน ใช้ผู้สาวหั่น
เปิด กินเขาบ่ทันอิ่มนะเอ้ย
โอ้ผู้ทุกคนเอ้ย
โอ้ยเสืออันนี้บ่งามนะเอ้ย
สองสามสาวนี่ฮะ
บ่ได้งามเสืออันนี้
บ่
เอามานั่งเสือบ่สุกนี่185,000ใส่ดินบุญ
งามบ่ เออเพื่อน
แล้วเบิ่งน่ะเอ้ย งามเลยเสือนี่เบิกกามันนี่
ผู้สาวเขาอยากอายเจ้า พวกแน่ทุกคนเลยเพิ่นมาหาเจ้าให้ผู้สาว
เปิดกินข้าวบ่ทันได้อิ่มซะนะเขา
เฮ้ย
ยังคาอยู่ในปากอยู่ <laughs> ยามบ่ทันได้แล้วอะนะ
เออ
เอาบ่ โอ้ยไขมันไข่เปลือกไขมันยังบ่มีเงิน เดี๋ยวบุญจังใจทีนี้
แล้วว่าจังใจ
<laughs> โน้ย
เล่นบ่สู้หรือเล่นสไตล์แบบติดหนีอิหยังล่ะ
กินข้าวบ่ทันได้กลืนซ้ำยังคายอมอยู่ในปาก เพิ่นเกินนะเอ้ย
เคินเจ้าอะไรเจ้าก็คืนมาหาเราเลย
แมลงมาใหม่
มื้อแลงมาใหม่ขอเงินนำแม่ไว้เด้อ
ไขมันแล้วเอาเงินมาเด้อนางเด้อมาซื้อเสื้อเด้อ
เออ เออ
โอ้ย
ได้เงินแล้วมาซื้อน้ำบาวซุกแน่
เสื้อผ้างามยังว่าบ่มีเงิน
เอา
มาหาเจแฮน
งามกว่างามเลยเนาะ ใส่เจ๊แฮน
เฮ็ดอีหยังอันนั้นหั่น
เรื่องว่าเฮาแบ่งมุ่นแบ่งมั่ง
มาขายเสื้อ
เธอดิ
โอ้ได้
มาขายให้เจ๊ทุกคนเอ้ยมื้อนี้
เพิ่นซื้อ3 โต๊ะเลย
อย่าพาเอาได้แป้งส่งกัน
<laughs> เจ๊เพิ่นเสิร์ฟสวยก่อนทุกคนเอ้ย
นะครับซื้อเสื้อใส่แน่ ซื้อเสื้อใส่แน่
นั่นดิ เออ
ผู้บ่มีแนวสิเอา
เอา
โอ้ยอันแรกได้หู้หั่น
บ่มีแนวจะ
ซื้อเงินทอนมาอยู่วะเลย
เออ
มาหลอกขายเสื้อโอ
อันเดเอาละแม่เจ๊เอาน้ำละตัวหนึ่ง
้
พันหนึ่งบ่ทอนก็ได้
189,000บ่สู้ขายเออ
ลุดใครลุดนะ
ขายรุด <laughs> มาปึบเจ๊เพิ่นก็เอาซอยแล้วทุกคนเอ้ยมื้อนี้
เออ เอาเบอร์ได้ บ่ได้ขายแต่นางเอ้ย
เอาบ่ได้ทำแล้วติ
ไม่ลายเบอร์เบอร์ M เบอร์ L
เอาเบอร์ M เบอร์ M เอาเบอร์ L ก็ได้
เบอร์ L นะเอ้ย โอ้เบอร์ S ตัวนี้ <laughs> เลาะจนมือบ่ได้ขาย
แพ็คนะเด้อ
เออ แหกมานให้บ่าวสุกตัวที่สองของบ่าวสุก
อันนั้น
ตัวที่สองกำลังขายได้2โต
มื้อนี้
บ่มีหยังเฮ็ดบ้านเฮาสนับสนุนกันเอง
89,000
เออ
ที่พนว่าสิเอา10 โตบ่ได้นางเปลี่ยนใจ
ขอบใจ <laughs> เออเอาน้ำตัวหนึ่งเนาะ
อันนี้แหละ ใครเบิ่งหั่น
พอสิซื้อไปให้ไผแหละ
โอ้บ่มีเงินทอนเลยนะเอ้ย
เออบ่โอนมีหูทางล่างอียิงแขกจะแฮะ
85 เอองามอยู่บ่เสือบ่สุกนี่
ขับก๊อก ขับก๊อกนุ่งแพร่นี่
งามงามงาม
เอองามงาม
ขอให้เฮงปังๆขายดิบขายดีเด้อ
ภาพกอกฉันเนาะ
ขับก๊อกนุ่งแพร่ได้ไปเฒ่าซื้อไปหาร้านไซไปเฒ่า
เออ
ขอบใจเด้อใจเอ้ย
<laughs> ถ้าเราได้ทุนขึ้นสิไปเล่นแหละทุกคนเอ้ยเบิ่งแหน่ เออ <laughs> ขอบใจขอบใจ
โอ้ผู้สาวที่กินข้าวอีแล้วบ่ได้ขึ้นไปขายอีก <laughs> เสียงแซวแซวอยู่ตรงเฮือน
เออ
เธอนั่นน่ะเอ้ย
นี่ทุกคนเอ้ยบ่าวสุกกำลังขายได้2โต
โอ้นะเอ้ย บ่มีคนนะเอ้ย บ่มีเงิน
วัยรุ่น
เฮ็ดเสือค่ายเฮา เสือบ่นางเสือ
ผู้สาวนี่
เพิ่นเคินมีแต่ผู้เคิน
เออ มีแต่ผู้เขินๆมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกทุกคนเอ้ยพาบ่าวสุกมาเลาะขายเสื้อเนาะ
โอ้ย
เพิ่นกำลังได้เสื้อมาใหม่ทุกคนเอ้ยนี่ก็เสื้อ
อันนี้เสือบาสุก
ออกแบบใหม่ของเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
เออสุดนั้นหัน
เลาะลองเลาะลองโอ้บ่มีคนแมลงเข้ามา
มื้อแลงจะมาเลาะใหม่ แล้วก็ สิเอาลงโซเชียลนำทุกคนเลย
โอ้ยผู้ใดนั่ง
ฮะ
โอ้
ผู้ใดล่ะ
ผู้บ่าว <laughs> ซื้อเสื้อใส่แน่
<laughs>
เพิ่นนางเฮ็ดหยังอันนั้นนางอมนั่นน่ะ
เออ
<laughs> อ้ายอันนี้เราจะเอาอ้ายอันนี้
อ้ายได้อีก
อันนี้เสื้อ
คือฮู้ว่าเราสิเอา
บ่เรายิ้มใส่อยู่
บ่
<laughs>
ฮะทุกคนเลย
เฮาบ่มีเงิน
เออ
ซื้อเสื้อใส่แน่อ้าย
มาฮอดหมู่ว่าบ่มีเงินแล้วเนาะ
เราเคินนั่นน่ะ อ้ายซื้อเสื้อใส่แน่
อืม
มีลายเบอร์ได้อ้ายเอ้ย
โอ้
ก็เลือกแม่
ย
<laughs> เพิ่นเคินนะเอ้ย
เออ
อ้ายนะให้คัก
<laughs>
เลือกได้ไหมอ้ายเอาแล้วมาเอามาให้ทันทีเบอร์ M เบอร์
เฮาบ่มีเงินนะบ่สุก
M เบอร์ L
อืม
เอ้า
ผ่อนเอาได้บ่
ได้ถ้าเอ้ย
เออ
พี่นาจังใจ
ผ่อนเอาผ่อนเอา
งามเนาะ
โดย ไอ้อ้ายนี่เราจะเอา
เออ
อันน่ะมาเงินทอนนะ
เอามาเอามา พร้อมทอนเสมอ
เออแกะเบิ้ง
<laughs>
บาสุก เอาเลาะขายเสือกำลังแต่ขายช่องโต้นะเอ้ยเลาะจะลองโอ้ยกระแตกกระแตนเอาได้แม่
เออ <laughs>
โอ้ยนางเอ้ย
เออ
ผู้บ่าวเป็นผู้สื่อซอยผู้จักไล่แล้วเบิ้งเบิ้งนะบ่าวเพชร
เฮาคอเด้อจักโต
<laughs> ขอแล้วขอ
ตอนได้ขายบ่คอนะ
บ่ทันละขายพอโตบ่
โอ้ย
เออ
ใจแหลใจดำอลีคนหน้าตาบักจบงามๆ
อ๋อตะกล่องบ่สุก
เออฮ้อนแดดอยู่นี่นะ
คนกับหน้าตาบ่ได้ขี้ร้ายเลยนะแต่ใจดำเสือก็ยังเปิ้นก็ยังบ่ซื้อซอย
เออ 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 แมนแมน
มันโพดอันนี้
อืมสื่อซอยแน่ยังไข่เนาะ
บ่ได้อายนะสิเอา <laughs> เราจับเบิ่งจับไปจับมา
เออแล้วเจ้าว่างเจ้าว่างอยู่
โอ้อันน่าอายซื้อซะแน่นะ
<laughs>
ซื้อปรินนี่ม่านได้อะถ้าเอ้ย
อืม มันคือบ่าวสุกโลดแหละ
อันนี้ถ้าใส่ไปนี่ไม่ห่างนี่เต็มเลย
เออ
เอานะ
<laughs> ใส่ไปแล้วมันคือบ่าวสุกโลด
โอ้ยโอ้ย
ใส่ละมาน
มีแต่หัว
ใส่ละมานเนี่ย
ใส่ละมัน
อันน่าบ่เผ็ดชื่อซะแน่นะ
ได้เมียสองเมียสามโลดนี่
มันมานอดีบ่แล
มันม่าน
มันรับประกันบ่าวสุกเพิ่นว่า
คนเอ้ย
ເນາະ ບ່າວສຸກ.
ຫຼໍ່ ໜ້າຕາຫຼໍ່ຊື່ໆນີ້ ໃຈແລໃຈດຳ.
ເອີ ຜູ້ຊື້ຊ່ອຍບ່າວສຸກເນາະ ຄົນບ້ານດຽວກັນນີ້.
ໃຫ້ແກະເບິ່ງຍັງບໍ່ແກະ ຄົນໃຈດຳມັນໂພດ.
ລາວຢ້ານເຈົ້າໃຫ້ລາວຊື້ເດ້.
ມັນຕ້ອງໂພດອີ່ຫຼີນາງເອີຍ.
ເອີ
ອັນໜ້າຕາດຽວນີ້ ພໍໄປຢູ່ຜູ້ດຽວຢູ່ປ່າຢູ່ດົງ ຈະໄດ້ ຈະແລໃຈດຳໂພດ.
ເອີ
ເອົາໜ້າອ້າຍ. ງາມກວ່າເສື້ອອັນນີ້ອີກ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າສານເດ້ເສື້ອເຮົາ.
<laughs>
ອັນນີ້ມັນເຂົ້າສານເສື້ອອັນນີ້.
ບໍ່ ບໍ່ເຂົ້າສານ.
ບໍ່ໄດ້ມີໃຜຈັບໃຜສູນ ໂອ້ຍ ໂພດໂພອີ່ຫຼີ.
ລາວຈັບວາງ ຈັບວາງຊື່ໆ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະ?
ຈະພໍຈະບໍ່ມີຜູ້ແຊບຜູ້ສາວນຳເພິ່ນ.
<laughs>
ອ້າຍ ອັນນີ້ນະ ເພິ່ນຊື້ໜ້າຕາບັກດີໆ ໃສ່ໃຫ້ງາມ.
ໃສ່ອ້າຍໃດ?
ໄອ້ສີ່.
ເອີ ຊື້ຫຼິ້ນບຸນບ້ານນີ້ເນາະ.
ເລາະຈົນເມື່ອຍ ບໍ່ໄດ້ຂາຍເສື້ອພໍໂຕ ຂາຍສອງໂຕ ມັນໂພ.
ມາຫາຍັງບໍ່ຊື້ຊ່ອຍບໍ່?
ມາສົ່ງຮອດເຮືອນ ບໍ່ໄດ້ເສຍຄ່າຝາກຈັກພັນຍັງບໍ່ເອົາ.
ເອີ
ບໍ່ຈັກຫຼາຍນຳລາວ. ຢ່າມາຖ່າຍນະ ອານາຊື້ເສື້ອຊ່ອຍແດ່. ເອົານາອ້າຍ ມາແລ້ວມາເກັບເງິນນຳ.
ອັນເດ ລາວຍັດຢຽດໃຫ້ລາວ ບັດນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ລາວບໍ່ໄດ້ຂາຍໂຫ.
ຈັກຫຼາຍນຳລາວ.
ເອີ
ເສື້ອບັກງາມໆມັນ. ອັນບ່າວສຸກ. ໂອ້ຍ ໄປຈັກລາ ອ້າຍ ອັນນີ້ນະພໍຊື້ນະເອີຍ.
ເອີ
ຫາເງິນຫາໄປທາງດຽວ ໂອ້ຍ ຫາໄປແຕ່ຫ້ອຍ ບໍ່ຈັກຫຼາຍ.
ບໍ່
ອັນຫ້ອຍ ຫ້ອຍມີຄົນມັກ.
ເອີ
ຫ້ອຍບໍ່ມີຄົນບໍ່ໄດ້ມັກຄົນ.
ເອີ ເອີ ແນວນັ້ນໂລດເນາະ.
ເດີ ອັນນີ້ອັນລາວເອົາເດ້.
ບໍ່ ອັນເດ
ມາແລ້ວມາເກັບເງິນນຳເດີ.
ລາວຊ່ອຍຕົວໜຶ່ງ.
ຈະໃສ່ເບີໃດ?
ເບີ
185,000 ບໍ່ໄດ້ແພງ ບໍ່ໄດ້ພຸ້ມ ບໍ່ໄດ້ແພງດອກ. ໂອ້ຍ ນາງເອີຍ.
ງາມເນາະ ເສື້ອຈ້ະ.
ງາມກໍຊື້ຊ່ອຍແດ່ ເບີ S ອັນນີ້.
ເບີ S ເອົາເບີ M ໃຫ້ລາວ ເອົາເບີ L ໃຫ້ລາວ.
ເບີ S ນະເອີຍ ເບີ M ບໍ່ນາງ ເບີໃຫຍ່.
ເບີ L. ຂາຍເສື້ອຍັງບໍ່ຈັກເບີໜ້ອຍ ເບີໃຫຍ່.
ເລາະທາງໄຮ່ທາງນາ. ເອົາແລ້ວນີ້ໃສ່ເບີ L ບໍ່ໄດ້ເອົາມາ. ເອົານາ.
ເອົາຊື່ໆບໍ່?
ທີມໄຮ່ ທີມໄຮ່ຍັງບໍ່ເອົາ.
ບໍ່ ໃຫ້ຊື່ໆບໍ່?
ມາແລ້ວມາເອົາເງິນນຳ.
ໂອ້ຍ
ຕົວນີ້ນະເອີຍ. ເລາະຂາຍກໍມີໃຜຊື້ນຳ.
ເອີ
ໜ້າຕາກໍດີ
ມີໃຜຊື້.
ໜ້າຕາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຂີ້ລົມຂີ້ລາຍໄດ໋ນະເອີຍ.
ເອີ
ແຕ່ໃຈ
ແຕ່ວ່າໃຈດຳເນາະ. ເອີ
ໃຈແລໃຈດຳ.
ໃຈດຳ.
ຜູ້ນີ້ຍັງໄຄເລືອກເບິ່ງໂຕ ມື້ແລງລາວມາເອົາ.
<laughs> ລາວກໍຈະວາງ ຈະວາງຄືກັນຫັ້ນກໍໄດ້.
ໃຫ້ເບິ່ງຊື່ຍັງບໍ່ເອົາ. ໂອ້ ໄປໄດ້ນັກເມືອນະ.
ເອີ ໄປເມືອ.
<laughs> ເລາະຂາຍຄົນເຖົ້າຊິມີ ຍັງຊິໄດ້ເງິນ. ອັນນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ທັນສະໄໝອີ່ຫຼີ.
ເອີ ເສື້ອບໍ່ ຄົນເອີຍ ເສື້ອບໍ່ສຸກບໍ່ງາມໆມັນ
ບໍ່ເອົາ. ໂອ້ ຈັກຫຼາຍ.
ทุกคนเอ้ย
เราบ่ได้ใส่เสื้อพอดีงามนะเออ
เออเราบ่ได้ใส่เสื้อผู้หญิงอ่ะ
ซื้อเสื้อจะแน่ มาแลกมาเก็บเงิน
เบิ่งอ่ะ เรามาย้ายให้เลยทุกคนเอ้ย
โอ้เบอร์เอสตัวนี้ถ่าเอ้ย
เออ
หน่อยบ่
ตัวใส่เบอร์ได้
เบอร์ L ผู้ดีงาม
นี่แหละของดีนางเอ้ย
บ่ เออ เออ
บ่มีบ่ไปเอา
เอานั่นน่ะ เบิ่งนะ
ให้ซื้อบ่
นี่เบอร์
จะใส่เบอร์ L บ่
อืม
พอดีใส่ลีนบุญบ่เสียงเอ้ย
เบอร์ L เบอร์ M พอดี
อันนี้เบอร์ M อันนี้
เออ อันนี้ เบอร์ S ตัวน่ะเบอร์ S เบอร์ S หน่อยกว่าหมู่เออ
มีบ่ใส่เป็นกลุ่มเขาบอกเนาะ
เออพอดีกินเหล้ากินเบียร์
ใส่เอาซอยแน่เอาซอยบ่สุกแน่จักโต
เอาบ่ บ่ได้
บ่มีบ่
เอาได้เนี่ยเราขาย
บ่มีก็นั่งกินอยู่เฮือนนี่ น่าทุกคนเลยนี่
จะได้เรายิ้มไปถึกใจได้น่ะ
เหรอถึงใจเหรอ
ถึกใจ
เอออันนี้เบิ่งแบบแล้วบ่สุกใส่
นี่เออแกะเบิ่งก็ได้นะแล้วจะเอาบ่เป็นยัง ถือให้เมียน้ำ
ซื้อให้เมีย
แต่ผู้เดียวบ่ได้คือ
เออใส่คู่กันเหรอทุกคนเลย
ฮันเด
เออ
ซบเบิ่ง
ต้มมาเลย
จบมาเลยเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวบ่สุกมานำเก็บเงิน
แมลงเก็บเงิน
เออ
พอดีนะบ่เสียเอ้ยฮันเด
อืม
โอ้ย
เดใส่เป็นหมู่บ่สุก
พอดีจะยืดเบิ่งหั่น
เอองามงามงามปีนเบิ่งทางหลังบัดนี้
เออข้างล่างใส่
อ่า
มัน
งามงามแหละทุกคนเอ้ย
มาบัดเดียวบ่ได้รวมบ่ได้เลือกเอาเลย
เออบ่คืออยู่อะนอนนั่งจนเมื่อย
ก็ได้ตำนาน
เออ
รอซื้อๆแต่ใจดำพวกนั้น
เออเปิดอาหารเนาะ
ฮันเด185,000
เออเราสิเอาให้เมียเราอีกบ่จักบัดนี้
บ่ได้ขายแพง
เออ
ใส่น้องเมียอยู่ใส่
ใส่น้องเมียทำให้ยังน้องเมีย
น้องเมีย
ขายเสือนะ
บ่เพิ่นอยู่อยู่บ่ล่ะ
บ่บอกกระทงในของแถม เราบ่ได้ซื้อเสือใส่
สติ๊กเกอร์วะ
พอดีบ่ได้มีนะนางเอ้ย
เสียอีชักเนาะสติ๊กเกอร์
พอดีงามนะเอ้ยโอ้ย
งาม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  รุดนี่เราในตีเราซอยเห็นดิ
เราบ่ต่อด้วยนางเอ้ย
เราบ่ต่อเนาะมันงามหลาย
ของดีนั่นนี่เราบ่ได้ต้อน อันนี้ใช่แหละกระทงบ่เอา เราบ่เอา อันนี้ฮันอีนายอันนี้
อืม
นี่เสือบาซุกได้ถาเอ้ย
เออ
เอ้ย
เอ้ยบ่ซอยบ่เอ้ย เราเว้าลัดไว้เลย
โอ้ย
กำลังเอิดเอื้อยอย่างแน่ทุกคนเลย
ถึกใจ
แต่ว่ามานี้แล้วก็เอาละผู้ทุกคนเลย
เอาไปเลยเราไม่ได้มีเสือไส้มันเราไม่ได้ใส่เสือ
เออ มามื้อนี้บาซุกกำลังขายได้3โตทุกคน
ขายได้3โตเลยนะ
เออ
มานะเอ่ยชื่อสนั่นนะสองโตนะเอ่ยมันจะเอาใส่คู่กัน
ดีว่าใส่คู่กันเนาะเออ
บุญมันใส่คู่กันกินเบียร์กับน้ำบะเสียงพอดี
อืม
เอาบนนั้นบ่
เอาบนนั้น
โอ้ยนะเอ่ย
เออ
โอ้กำลังว่าสิเมื่อได้ขายตัวหนึ่ง
เออแล้วใครตัวหนึ่ง
การหาเราค่ายที่ว่าพ่ายตี
เออ
บางทีมี FC
เออ
มาอื่น
มื้ออื่นบ่
อืม
ไป
งานเลาะขาย
ขายมันมืดก่อนบุญ
บางที เข้าแห้งจะถ่ายหูปนำ
เออซื้อซอย
หาเลาะขายมื้ออื่น
ขนาด
แจกน้ำแจกน้ำ
เออได้มือพูดกับแจกเลย
บ่เอาบ่เสือบักงามมัน
เออ
อันนั้นค่ายเลยห้าหล่อค่ายเลย
ตัวเงิน
มันแห้ง
เออ มันเคี้ยวก็ได้วะ
มันแห้งแล้วเอามาเก็บ
เออ
โซ่เขาได้เลย
185,000
ใช่อืม
เสืองามแต่บ่งาม
เงินนะสุกเลย
แล้วบ่เอา
อืม
อันนี้เบอร์เด็กน้อยอันนี้เบอร์เอ็ด บ่มีเงินนะเอ้ยมันแห้งก็บ่เอา
เออบ่มีเงินก็ไปมันแหงก็บ่เอาเนาะ
<laughs> จักลายนำล่ะ
ไปหาผู้ใดอีกบัด
คือบ้านนอก